ส่องวันว่างซุปตาร์ชมพู่ อารยาพาลูกๆทั้ง 3 คนไปทำอะไร เป็นขวัญใจของพี่ๆแฟนคลับทั่วประเทศไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับน้องเกลหรือเจ๊เกลไม่ว่าน้องจะทำอะไรก็กลายเป็นกระแสแชร์กันต่อในโลกโซเชียลแทบจะทุกวันเลยล่ะค่ะ อย่างล่าสุดคุณแม่ชมพู่นั้นก็ได้พาเด็กๆทั้ง 3 คนไปพักผ่อนชิลๆที่คาเฟ่กินขนมเค้กกินไอศครีม นอกจากคุณแม่จะดูแฮปปี้แล้วเด็กๆนั้นก็แฮปปี้ไม่ต่างกันค่ะ โดยเฉพาะสาวน้อยเจ๊เกลที่ดูจะมีความสุขล้นออกมาจากหน้าเมื่อเห็นเค้กด้วยล่ะค่ะ โดยมีพี่ๆแฟนคลับนั้นเข้ามาคอมเมนต์อาทิ เกลลูกใส่แว่น ราศีเซเลบจับเลยลูกเจ๊น่ารัก ตัวมัมแห่งวงการแฟชั่นชอบจริตใส่แว่นมาก อยากเปิดร้านเค้กตอนเห็นหน้าเกลแบบนี้ เจ๊สายแฟร์มาก เกลแฮปปี้กับการกินมาก แต่งตัวจัดมากน้อง ขนมเค้กกับเด็กเนี่ยเป็นของคู่กันอยู่แล้วล่ะค่ะ ดูจะแฮปปี้กันทุกคนเลย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ